พี่น้องเจ้านาก้าวระยันตะโยงผมรักทุกคนไปตึงพี่น้องเจ้าตับเลี้ยนและปะเตียงกับ
เฮ้ยร้อย
ผมรักผมใจเย็น
โทรศัพท์นั่น
ฮะ
โทรศัพท์มา
กล้องก็เอง
กล้องมึงนั่นแหละ
กล้องกู
เออไปรับตา
ถ้ากูยืมกล้องมึงรับเจนนะ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยเวลามึงยืมกล้องกูโทรได้เลย
ไอ้โทรมันโทรได้แต่กล้องกูมันรับไม่ได้
จริง กูเร็วกันเลยเห็นมึงรับไม่ได้ กูไม่ได้อะไร
ไปรับโทรศัพท์เร็วๆโทรศัพท์มาลูก
เดี๋ยวมันมาอะไร ไอ้เรื่องมาลงรถตรงไหน
เดี๋ยวกูตีบตัวเดียว
พอมารถตีบ เดี๋ยวไปรับเองก็ได้ วุ่นวายคนมีธุรกิจมา หรอ ใครนี่ ทักษิณเหรอ
เนี่ยเรื่องมาอยู่
ว่าเพื่อน
โอ้ เพื่อนเนื้อทักษิณ
อ่า ชิน ในตักอ่ะ ได้ยินไหมเพื่อน
ก็อย่างนั้น
ชิน ว่าเพื่อนเพื่อนชิน อ๋อเพื่อนไม่รู้เดียว เออลองทำเลยนะ จ้า อยู่ไหนชิน
เดี๋ยวน้องยังมาใกล้กว่าตีทำโยกแกโรงพักกัน
หาลงพักตัวได้นายก็ว่าจะวันตุกอยู่เนาะ ไม่ใช่นายที่นี่เดียว ที่นี่ก็ดีใครโตุกแล้ว
ตาแต่ก็ตุกมึงอยู่
ครับชิน อยู่ไหนเพื่อน เป็นวัดซะเพื่อนเรา
นุกเลย
อ่าชิน เออเดี๋ยวเราไปหาเราเดี๋ยว เราเก้เราไปตั้งตำเลไปรู้เนาะ
เก่งน้อย
ไปเอง
ไปน้อย
ไป
ใช่มึงแต่เล็กไม่เคยเมาปานนี้
คนเมานี่ต้องมีสติบ้างสิไอหมาไม่อะไร เราเลย กูไม่อยากไปทำอะไรจะรอด
มึงแต่เล็กไม่ใช่เมาปานนี้ใช่กับโยเมากลั้น
กูเสียใจเลยเออ
เสียใจคอย
เสียใจพี่น้อง พี่น้องมันทำกูเจ็บเด็ก
ซอยอ่ะเจ็บ
มันยอดกูลงอบต พ่อกูลงแล้วไม่ใหญ่ก็ใช่แหละ มึง โอ้ มันแหลกเจ้าย้อนมันว่านุ่นนุยลงตะเปือน กันโบบานรอนใจมึงหยอกกลัวอยู่แล้ว พอถึงเวลากูลงมันหยอกกลัวไปอยู่อื่นกันหมดเลย ว่าว่า
โอ้เสียใจครั้งมาเพื่อนมา
เพื่อนจำกูเจ็บดิว่าว่า
แต่มึงเป
แรงได้ลาว
เปครั้นไหม
เปเหมือนว่าวลุด
ซอยนี่กาดลอย เปกาดลอย ได้กี่เสียงเลย ประชากรตั้งเป็น
ประชากรในเมื่อวานนี้เองนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคนกูได้ต้องเรียกอย่างไร เรียกกูเจอไปเลยว่าใกล้ที่จะใช้ให้กูต้องเรียกเรียกกูยิ่งมอมตัวเรายาวก่อนได้ว่าง
เดี๋ยวยิ่งกดซอย
ใช้ระเบียนเบอร์ได้เป็นเปล่าวันเนี่ย ต้องเรียก เรียก
อย่าได้นุ้ย
จำได้ เพื่อนจำกูเจ็บกว่า
ได้ส่งเสียงกับเมียมึงกันในใจหาย
มาเมียมันใช้ให้โจมัน
โอ้ ไอ้ลุงกี่คนเราหมดโต
ห้าคน
ก้อยกันนะ
กู บ่ บ่ดาว โป ตรวจ
ในข้าวปี โปมึงกี่ปีแล้ว
โปนข่าวสิบสอง ยังสามปีกล่าวเป็นจิน
ซอยกลางอ๋อ โปฮะยังลงอบตเลย
เวลาเลี้ยงยาจะรุ่นนะ ได้ลูกเลี้ยงลุย
โปมึงงั้น
แน่ เป้เลยเด็กก็กูว่าว่า
แพ้
เป้
ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกว่า
อย่าด่า
คนอะไรเนี่ยนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง ว่าว่าเรียกกูแรงตรงนี้
มึงอย่าดังแรงบอกโบมั้ง คนเรามันอยู่แต่ความดีเพื่อนนี่เหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรได้ ความดีทำแล้วไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่าห้าร้อยไม่ต้องแรง เสียหนึ่งพันต้องแบ่ง ปัญหายิงลูกโดด แต่ต้องพันตึงโกรธกับมันใจ
อ๋อ ซอยมันกูเล่นบาแล้ววัน
ป่ามา เรื่องกันนักหน้าว่ากูจะได้ที่ได้จริงแล้วที่ ป่า
ไปเร็วบทต่อ
แพ้กับผมแพ้ยังยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่นากับ
มัน ไปกันโดยติดไม่นาน ลงหลามาแต่นบทต้นนุ้ย
ไม่ปรากฏ จะไม่น่าลงแล้วเจ๊เนี่ย ตังกูไม่แจกเลยเดี๋ยว
ให้แจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือบ
เกือบร้อย
แจกว่างาม แล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนนั้นเดียว ถ้ากูได้เป็นอบตกูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูอาฆาตรุ่นกันอย่างเมื่อวาน ซอยก็ใช้กลางเดียวเดินดีอยู่กันเนี่ย
มาได้พ้นแต่ไม่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ ผมในฐานะอบตขี้ยางป่าน
ไอ้ร้อยจอบตก ตกลงจากน้อย
ใจระเกลือน ผมในฐานะอบตที่ชอบตกปีก่อน วันนี้ผมจะมาเอาป้าที่ปลาหนุ่ม
ไอ้ร้อยก็วอน
ก็ไม่พี่น้อง
ให้ไหวเลย
มาก็วอนพี่น้องครับ สมัยนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่ผมจะลงสมัคร อบตผมพร้อมที่จะ
กวนหุ่นไอ้ร้อย
ตำนานตี เรียกยายพี่น้อง ถ้าผมได้เป็นอบต ผมจะหลุดที่เมืองเก่ง
ซอย
แก่ก็กับ
รวย รวยไล่บอกอีไตไอ้นุ้ยมึงอย่าเมา
อย่าจับเจ้าบตปลาจอนอยู่
ปลาซอย
มาไหม พี่น้องครับ ลืมไรลืมไรพี่น้องครับหัวเจ้าอย่าลืมเจ็ดสีนะครับ ห้ากันตัว วินครับ ถ้าพี่น้องทุกเบอร์เหลือผมเป็นอบตนะครับแล้วผมบอกให้ทุกวันแหละเจ้าเฝ้าได้ยิงมั้ง
ไหวไร
ก็กว่าก็ว่าตอนนู้นนู้นว่ากับพี่น้องครับผมจริงใจเลือดจริงใจเหยียดแหม่ม
ได้ซอยว่าต่อ
ผมไม่เคยเลือกกูใจ
ฮะแต่ไม่เคยใช่ง่าย
สมัยนี้ผมยินดีกับปลอยยายตมานครับพี่น้องครับ ถ้าผมได้เป็นอบต เบี้ยคนแก่เดือนหกร้อยผมจะให้ใจยากับแม่เท่าผม
พูดเฮิน
ไม่แก่พี่น้องเรา จะผมได้แปลว่าดอก
อย่าดังแรงตา
ไม่ดังไอ้เจ้าลำพูมามาเราเห็นไหมล่ะ มา จะผมเป็นอบต ผมจะไม่มีเรื่องตามใจครับผมตอดออกมาเลยครับใกล้ติดเล็ก แล้วผมจะติดตัวตาดีกันเนี่ยไว้ตรงต้องว่า ใจนางเอกตัวว่าลุง ก่อนที่เด็กไปโรงเรียนให้เด็กได้เห็นหน่อยเนี่ยก่อนเราอีเกิดมาได้พ่อกับแม่ก็จำกันปันนี้ปันนี้
ผมจะเลื่อนประเทศกูเลย
ครับพี่น้องนี่คือ นี่คือนโยบายเบื้องต้นนะครับ ยังมีมาไว้นี่เลย พี่น้องครับ
อ้าวยังมีติดร้าน อร่อยใจ
น้องเจ้า ช่วยจังน้องเจ้ากับปีไปไหมน้อง
ไอ้เปรต
ไอ้เด็กมึงแหละมันว่ากูเมื่อน่ะเด็ก
อ่ะ เด็กได้เปรตความคือมันหนาเด็ก
มันว่าเพื่อก็เด็กนะ
มันว่าหนาไอ้เปรต
อ๋อด่ากูว่าไอ้เปรต
เออ
อ๋ออีพี่
แกไม่ต้องมาด่าฉันว่าปิงกี้ นางเอกกำการุนเหมือนกัน คุณลุงว่าอะไรนะมากับว่านางเอกมันได้กี่พุนกับ ขอบใจค่ะ
ไอ้เด็กงอกอย่างไร กูได้ยินอยู่เพื่อน น้องเจ้า มาลมต้องลงบนปีที่น้อง มาได้น้อง
ไอ้บ้า ไอ้คนจรหมอนมิน
เจงมันว่ากูนำลายบูด
น้อย
อันนั้นมันว่ามอนมิน มันโรเบือเลย เจ้ามอนกูมินตุกโลกเลยหญิง ป้าแม่มอแลกินหม้อว่ามอนกวนมีจาตา
ซอย
เป็นดวง
พอหลาก็เหลืองบ้า แปลกแปลก แกไม่ต้องมาคุยกับฉันในหน้าวัว
อ๋ออีพี่ มึงอย่าทำอะไร จึงมึงอีช่วยสักแต่ไรเจ้าว่ากับกูมึงไม่เอาอยู่แล้ว
ไม่แรงร้อย มึงเมามาจากไหนไอ้หนุ่มมึงเมาแบบเนี้ย
ผมเมามาจาก ข้าเรียบาน
งานอะไรอ่ะ
เจ้าว่าผมเมามาจาก งานแต่งงานที่ลานบวช
งานอะไรก็
งานแต่งงานที่ลานบวช
งานแต่งงานเลยล้านบวช
ว่าร้านเจ้าเมียมันแต่งงานซึ่งร้านบ่าวกูมันออกหักเลยซึ่งมันบวช จริง
เออ
พอเจ้ากูตายแล้วแล้ว
เดี๋ยวน้อย
มึงไปอันตรงกันนะเองนะที่ร้านบ่าวกูแต่งงาน
อืม ร้อย
จริงมึงไปพ่อบวชเจ้าในงานบวชกันนะ
อืม
เนี่ยกูให้บัตรเลยจริง
ในบัตรเขียนว่าคืออะไรที่ เชิญรวมานบรรพชาชาปนาสมรส กี่งานที่นายบ่อยนะ
ที่การพิมพ์บัตรอย่าง ใบเดียวเนาะแล้วกูพิมพ์รวม อ่านเลยนะเวลาสิบสี่นาฬิกานำกูบ่าวเจ้าเก้าโบสถ์ ชัดจากนั้นนะให้เจ้าหนาเก๊กก็พอเจ้าหนาเวียนบินสามรอบ จึงจะบรรจุทบกับตุลนอ แล้วจากนั้นเหตุการณ์เป้าผู้ไม่เกียรติ
อ้าว ปล่อยปล่อย ไอ้หนูมึงอย่าเมาได้มันกูอับอายคน
ให้ได้ เกียรติแม่ที่เรามองกันที่ไร ป่ามา ที่รัฐบาลก็ยังโลลอยไม่ให้ไม่นาบันที่วะ ป่ามา โบวันเราก็ไม่ร้อย คอยโบประตวง
ไม่ร้อยเปลือ
ก็ ยามขึ้นโลลอยรัฐบาล รายละร่องกันนะหยุดเลย บ้า
อย่าไปมั่วก็ตา
ไม่เกี่ยวก็อย่ามามั่วก็ไม่เกี่ยวกันเลย
มึงยังยางก็สักตอนหนึ่งทีแรก
ยังเนี่ยยางกูยังตอนหนึ่งพอได้ปากครัว
ตอนเดียวปากครัวรอด
เออกลัวมันโอ้ไปที่ต้นยางลังวัน จะไม่ตอนนั้นกลัวฟังแล้ว เนี่ยก็เรียกว่ายางปากครัว
เออ พอแล้ววะ
ไอ้นี่คือว่าเย็นนี่นะ ผมดีใจกับ
อย่าเจ้าตา
ไอ้แก้มขาวแม่ผมยาวเปียไหลก็ถือว่าคนจันไรที่ข่มขืนคนเจอเดือน จะเจ็ดจ้ากว่าว่าจริงๆเอ้ย นี่กูก็ลำบากที่บ้านเจ๊จ้าเลย เออไอ้โตที่อยู่ต้องรอยอยู่ให้ต่อเลย โอ้ตวงเลยละแกมั้ง ตวงเลยละเว้ย แล้วเบี้ยกูกูไม่ตวงเลยได้ต่อเลย แล้วกูตามแล้วที่แต่มึงตวงกันมึงเคยจะได้บ้างไหม ไม่อันยังเออดูไม่ได้เลยตวงใส่นักหน้า ตวงอีไตนี่ปันนี้ว่าต้องกูก็ยืมช่องรอยโปรตีน นะกูให้กาติดได้แก้วจะสักที เจ็ดผมยืมเบียร์ช่องรอยสี่ปีตวงแก่ที่พ้นไป เกินไปกันว่าว่าให้กูยืมสองร้อยต้อง กูร้อยหนึ่งนี่ก็เอามาก่อนเอา นาตรงนั้นก็ได้ร้อยตามนี่เออแล้วตัวนู้นมึงได้ให้ตัวใดอ่ะ ห้อง เราช่วยเรานั่นตามึงกลางกูจะร้อยเลย เรากลางเพื่อเรากูให้ไปร้อยแล้วแล้วกูยืมสองร้อยมึงได้ให้ร้อยแต่กับมึงกลางกูร้อยเลย มากันผมไปแกมึงเอามา ได้ลุดลุดกันไปจ้ะ ให้ร้อยนู้นร้อยนู้นเอาเดียต้องเนี่ยนะ ทีนี้ลุดกันนะรู้พี่อะไรกันแล้ว ของเราประเทศเก็บการบ้ากูของไปกูกรานกล้องกู ถึงไอ้แก้วกับกูเดียน มันเดิมมันเดิมคือกูให้ไปร้อยแล้วเดียว แต่กูให้ต้องไอ้แล้วโอ้ยกูให้การติดจำใจมึงไงก็อยู่เลย มึงเลือกร้อยนึงงั้นแล้วเลือกร้อยปลื้อแล้วกูให้แล้วร้อยกูให้ต้องเอาไว้แล้วไอ้นั้นบอกกูให้แล้ววะ วันนี้กูอยู่เจอเจอลุดได้ร้อยกันแล้ว พี่อยู่ปนนี้พี่นี่กี่จ้อยไต ไงล่ะ นี่กองกินมามาแล้วในป่านี้ตำเรือตรงฮัลโหล เข็นใช้กูกว่าป้า เพราะว่าพลิกปั้นวิถีชีวิตกันเลยว่า ไม่ลูกเนียงไว้ตอนนึง พอมาตึงไอ้ตัวอยากขึ้นก็เลยลูกเนียงโอนพอมาตึงเพื่อนขึ้นเสร็จแล้ว ไม่ลูกโตไว้ตอนนึงไอ้ตัวยังโอนเลยว่าแกวันนี้เกิดมาตึงเพื่อนขึ้นเสร็จแล้ว ไม่โน่ไม่ไว้ก็ไม่ป้อยนึง พอมาตึงไอ้ตัวว่าคอยคอยคอยเอาเดียวว่ายังโอนเลยยันดู พอมาตึงเปื่อนพอโคนข้าวหมดแล้ว เอาพี่เลยแล้วมึงจำมาเลยทีหลัง ลูกเนียงพอเป็นดอกกูขึ้น แต่พอกูขึ้นร้านใหญ่ปวนจริงนี่ แต่จริงกว่าป้าก้มขึ้นจินดอกลูกเนียงโบกเด็ด ลูกเนียงอ่อนแจ๊กแจ๊กยังเป็นน้ำเลยเงาเดียว กูบอกเลยว่าสมัยนี้ต้องหากินแกงกับเปื่อน โดยเฉพาะเราไม่หน้าไม่ท้วนไม่ไหล ให้ลำบาก แล้วป้าออกไปแต่ละบาทแต่ละสตังค์ ว่างอีใดลบหมด ลำบาก ว่างอีใดลบมาจากบาทเออขามันรถนะรูเต่าน้อยขารถขารามันก็แป้งบาท ไม่แป้งเปลือ ก็แล้วก็ต้องได้รบกับ อเมริกา ก็เดี๋ยวนะ คนยิงนี่ก็แล้ว ก้อยรบกับอเมริกาก็ทำตายรบกันเดี๋ยวถ้าบ้านมันมันมากนี่ ก้อยคนยิงนี่อิรักเอออิรัก แม่มยิง ของคุณนึกว่าเอ็นจากกี้ได้ลืมไปกูกันนี่ก็ เออแล้วไอ้ยะ ปิดแล้ว จัด มันกับมันแป้งแต่แรกมันโซล่าลิตรเจ็ดบาท เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ จุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดหกเจ็ดพอเจ็ดกี่กันจุดให้แปดจุดเจ็ด แปดจุดศูนย์ศูนย์แปดจุดห้าศูนย์แปดจุดเก้าห้า แปดจุดเก้าเก้าแปดกี่กันจุดเดียวละ แปดกี่กันจุดเออทีนี้ให้เก้าจุดแล้ว เก้าจุดห้าศูนย์เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าจุดแปดห้าลงเรือเก้าจุดห้าศูนย์ขึ้นลบไปเก้าจุดเก้าเก้าปรามกี่กันจุดให้ทิพจุดแล้ว ขึ้นจนสิบสี่จุดห้าเจ็ดสิบสี่จุดห้าเจ็ด สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์สิบห้าจุดหนึ่งหก นี่กูตั้งใจว่าถ้าสิบห้ากี่กันจุดกูจุดเอง จุดอะไรกูจุดปั๊ม มาตกมาไปจุดปั๊มก็มันกันได้ที่ร่าง รับรองเอาถ้ากูถ้าจุดถ้ากูจุดปั๊มกูไม่ติดร่างสักวันหนึ่ง ใช่เลยเส้นเติบไม่ใช่เส้นเติบเลยกันจุดปั๊มกันตายอยู่วันนี้ ผมระเบิดแล้วเล่นพื้นทันนะ โอ้โหจริงผมมันตั้งเฟ่นะ แล้วเปลืองมันตั้งเฟ่นี่จะไม่นี่ทำใจทำอะไร รถเล่นเปลืองมัน รถใต้หน้าเปลืองมันเรือบินบินเปลืองมันเรือลากวนเปลืองมันเรือนั่นกันนะว่ามาจอด มาจอดอยู่ริมควังแล้วยังเปลืองมันเลย แล้วเปลืองมันเปลือเรือจอดมันตอดสมอละ กันไม่กันไม่ไม่ใจมันแล้วไอ้ไรตอดสมอ กันตอดต้องใจมันเลยอ๋อคนเรื่องกัน อ๋อแล้วไม่ใจมันแล้วมันตอดสมอกันได้ยัง แข้งเปียเรื่องบ้านั่นของมันอ๋ออย่าไปเตี้ยงมัน ไอ้อย่างนี้กูยอมรับแต่ผมไม่ใจมันก็ยังต้มมาม่าเลยไปนั่งกินหน้าจอกก็ไอ้โต้ จอยช่วยนั่งกินหน้าจอกมันเป็นซองอ้อกันเลย มันเป็นซองตัวกันเลยกินหน้าจอก มันที่ว่าบักซื้อมาก็ดื้อ กูเครียดจริง กูนึกว่ามันโรแมนติกกินหนังกินหน้าจอกโรแมนติกเรือมึงอะไรโรแมนติกแต่ที่ไม่กูเห็นสองคนเนี่ยดับไฟตามเทียนกินข้าวน้อยหน้ามัน โรแมนติกแกว่าออกงอกแล้วโรแมนติกแม่มึงเลย แล้วจอยอ่ะกูตกตัดหม้อสองเดือนแล้ว โรแมนติก จะเจ็ดจ้ากว่าบ้านี่จริงกับเนี่ยก็ยายพี่นี่อ๋อกองร้อยตา กูชอบเลย เราจำใจไปอ่านน้อยกว่าป้าแต่ว่าคำไม่นะแกจอยก็จุดโผล่พ่อก็จุดโผล่บุ้ม โทษป้าเล่นมาทันทีอ๋อเราเบื่อใจอ่ะพอเขาเจียมตัวจิตโผล่เราเห็นอยู่แล้วเราทำตัวให้กลายจิตตัดก็ตอดเมกาที่สุด พ่อก็จุดโผล่บุ้ม เมกาเอ้ยเล่เลยเราเล่ทำพี่ไรอ่ะ ไม่ใช่ไม่เคยเห็น อันบอกเมกาไม่เคยเล่แล้วนู่นก็เราช่วยตัดเคยป้าเล่น อันตีนซ้ายไม่ทำมาตีนขวาป้าจนได้กิน แต่คืนนั้นกูกล่าวอยู่หน้าวัดอย่าผมได้มาแต่แต่ตัดเราต้องกราบก็ไปต่อผู้ต่อคอยดุดขึ้นนั้นดุด เลือดเจือไปดูต้นรากมังคุดใต้คนข้าม รากมังคุดพี่แล้วอยู่ใต้คนข้ามแล้วกันเซ็กเตอร์ดันไปตั้งแล้วกูรากก็อย่า เที่ยงอีตายเลยกับกู เข้ามาในวัดตามกูตอนใจกินอะไรก็ไปกินเมา โรเปลือตอนใจเมาเอ็นรากกองลุยอ่ะ ไม่เมาเลยรากใจแกตั้งในไหนจ้ะ กูรากมันละนั่น แข็งนักหน้าอ๋อกูมันจะเบลอมันมึงนะ เลยตายแล้วนี่ เบลอมันตั้งแต่พ่อมัน กูควันตายโอ้แตกตายโอ้แล่ชาติมูแล่ ชาติมูแล่ ตัวต้องดูแลแกความดื้อของแกก้อยเปล่ายืมไม้ก้อยเปล่าก็วันก่อน ยืมไม้ก้อยเปล่าบ่ตึงก้อยเปล่า ไม้ก้อยยาวว่าต้นเปล่าตีตำปลือ <laughs> กันนี้ตัดจากหัวเจ้าของดา ตำเปลือขุดบ่อ ขุดบ่อใต้ก้นเปล่าลงไปยืนก้อยในบ่อแกก็เดือ เอ๊ะตายปนผมช่อยต้นเปล่าลมใจเลย ช่อยพอกดก้อยไล่ประตอกแม่ว่าไล่ออกกระจุก ขุดน้อยเหล่า ไล่ว่านอนออกมาคุณมาจะคิดเว้ย ความน้อยเหล่าหลบโคตรเลยจริงวันนั้นกูยอมรับ แต่พอก็ดวงดีนั้นเนี่ยต้นเปล่าลมตีกว่าบ้าน แต่ถ้ากูตายเด็กเปล่าเล่นน้อยเด็กดูจอยเล่นลงในบ่อเล่นไปน้อยอ่ะ นั่นแหละเลยตายนี่เลยไล่จริงบัวตองแม่มึงไม่ก็ต้องแต่ว่าใจกางเกงยีนเสื้อยีนไปงานปีใหม่แบบนั้น พออันเดือนสิบนะก้นตรงตลาด ใส่ชุดยีนไปแม่ตรงตามเลยพอตึงหนังลงเหยียวตกลบใจได้ รอยกูแต่ก้ามก้าวโรงพยาบาลมหาราช รอยเอาดุมกอดเสื้อไปใส่กับสู่ดุมกางเกง เดี๋ยวทำเนี่ย ทำเนี่ยเดี๋ยวนี่ทำเนี่ย แต่งแต่องแล่ สายตั้มมาแล่ เอาดุมกอดเสื้อใส่กับสู่ดุมกางเกง เออกูบ้าม เลยไตเบื่อต้องกับเบื่อตั้งไตเก่งแต่มันเลย กูไม่เบื่อเลย เออกูเอาข้าวใส่บาตรตัวกันตัวระวังนะเอาข้าวใส่บาตรตัวบาแล้วบาเปลือเอาข้าวใส่บาตรตัวเดียวมันไม่เต็มบาตรเลย ไม่เต็มบาตรเลยไม่บา ไม่เต็มบาตรขาดทุนเสียเจ็ดมือบริษัทเดียวกันเพีย เนี่ย เฮ้ พอมึงไงปลูกอ้อยสี่ปีจะได้กินพอต้อง ช่วย ข้าวกินโลก็อยู่ <laughs> ไอ้ลูกอ้อย เลยใจเลยส่งผมอันนี้ ส่งอันนี้ก็เรียกว่าส่งก๋วยเตี๋ยว ส่งอะไรส่งส่งหมีวุ้น แล้วก้อยแก้วก้อยแก้วส่งเกาเหลาเว้ย ใช่ไม่ใช่เส้นนี่อ้าว ใส่แต่น้ำต้มมันกับลูกจิน
เก่งนักหน้าเรื่องว่าเปือน บอกเขากินกล้วยใจอ่อนปอก
จงใส่ได้นักหน้าอยู่อยู่แล้วว่าพระนายกลัวอยู่ เสื่อมจีก้าไปอยู่ใจในเปลือกกล้วยเด้อ ต้องปอกตุกน้อยแม่แม่เห็นเวลากินเรียนเห็นปอก ต้องดูโรแมนอยู่น้อยอย่างเดียมเดียม บอมโตคือ กระจายใจ บ้ากัน ทำเพื่อแกทำให้ได้เบี้ยเพราะว่าได้ ถือข้าวถืออะไรกินนี่จนอย่างแรงแล้ว ครูที่บ้านก็ลูกบาทพอแล้วบามัดลูก ใจกินยาบ้าก็ไป อ๋อหลายจริงบัวตองตึงไม่บ้าไม่กินยาบ้าก็บ้าอยู่แล้วนี่ ไม่กินยาบ้าก็บ้านัดแล้ว โลกมันในตัวน้องโอ้ตัวจุดตองเปือนตัวอันเจือหน้าต้นก็ อันหน้าต้นเออตัวปีใจไอ้จุ่มเป็ด อันหน้าต้นเอออันหน้าต้นนั้นไปโรงเรียนเลยอยู่หมอเจ้เลยยังเลอเลยอยู่กันได้เนี่ยมันติดบัวแม่มเลยไม่ไม่ไม่รู้มาต้องเขา ติดบัวแม่ต้องเลยอยู่